ในสามกลุ่มแรกที่นำเสนอไปนะฮะก็จะอยู่ในประเด็นเกษตรกรรม นะครับซึ่งก็จะเห็นว่าตัวนักศึกษาเองเนี่ยก็มีการแตกประเด็นที่หลากหลายไปนะครับผมอยากจะเล่าให้ฟัง นิดนึงก็คือว่าในการเริ่มตัวเวิร์กช็อปเนี่ยเราเริ่มจากการที่เราได้นำเสนอให้นักศึกษาได้เห็นปัญหาจากบุคคลจริงนะครับที่ มีปัญหาในเรื่องของ ส่วนต่างๆของสังคมนะครับจากนั้นเราก็เชิญ ท่าน ผู้เชี่ยวชาญจากภาคประชาสังคมเนี่ยในการที่จะให้ข้อมูลเพิ่มเติมกับนักศึกษานะครับแต่การเลือกประเด็นนั้นเนี่ยเป็นสิ่งที่นักศึกษาแต่ละกลุ่มเนี่ยเป็นผู้ที่เลือกเองตามความสนใจตัวเองแล้วก็เลือกที่จะหา ข้อมูลเพิ่มเติมจากการค้นคว้าเพิ่มเติมเนี่ยด้วยตัวตัวเองโดยการแนะนำของ ผู้เชี่ยวชาญในสาขาต่างๆนะครับ ก็นำมาสู่การที่พัฒนาตัวข้อมูลและผลงานเนี่ยในรูปแบบที่หลากหลายอย่างที่ท่านได้เห็นไปแล้วนะครับ ก็ในส่วนของ ประเด็นที่ดูจะได้คำ สนใจมากนะฮะก็คือเรื่องของเกษตรกรรมซึ่งซึ่งก็อย่างที่ผ่านไปในสามคณะวิชานะครับก็คงจะข้ามไปสู่อีกประเด็นหนึ่งนะที่เป็นประเด็นทางเลือกที่เรานำเสนอให้นักศึกษาก็คือประเด็นของเรื่องของที่ดิน
ครับ เรื่องสิทธิที่ดินเรื่อง ปัญหาคนที่ไร้ที่อยู่อาศัย ค่อนข้างเป็นปัญหาที่ เป็นข่าวแล้วก็ เป็นเรื่องฮอตอยู่ใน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 สื่อในเวลานี้ด้วยนะครับก็ ลองดูว่า น้องๆสะท้อนถึงเรื่องสิทธิ ในเรื่องที่ดินเนี่ยของกลุ่ม คนในแต่ละท้องที่เนี่ยอย่างไรนะครับผมขอเชิญ นักศึกษาจากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์มหาศิลปากรขึ้นนำเสนองานเลยครับ
ครับสวัสดีครับผมฉัตรชัยคุตนะครับจากมหาวิทยาลัยศิลปากรนะครับคณะจิตรกรรมครับก็กลุ่มของผมนะครับทำเรื่อง อ๋อชื่อชื่อกลุ่มนะฮะ เกมสิทธิ์เกมชุมชนครับ ครับก็ สิทธิชุมชนเนี่ยนะฮะก็เป็นปัญหาที่มีมานานแล้วนะครับในระดับโครงสร้างของประเทศไทยนะครับ ซึ่งประชาชนส่วนใหญ่เองเนี่ยนะครับก็ขาดความรู้ แม้ว่าจะมีการบังคับใช้กฎหมายแล้วก็ตามนะครับแต่สิ่งนั้นก็ไม่ได้รับรองว่าการละเมิดสิทธิ ของชุมที่ชุมชนโดนละเมิดเนี่ยนะฮะ จะหายไป ซึ่ง เราก็จะ มีที่มาดังนี้นะครับเป็นวิดีโอครับ เชิญรับชมได้เลยครับ
ปัญหาที่ดิน จากกรรมสิทธิ์ทั้งหมดที่รัฐจัดสรรให้นั้น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกรรมสิทธิ์ดังกล่าวตกอยู่ในมือของประชากรเพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ที่ถือเอกสารสิทธิ์แต่ประชากรอีก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั้นกลับถือครองกรรมสิทธิ์เพียง สิบเปอร์เซ็นต์ ทว่าเมื่อเทียบกับพื้นที่ทั้งประเทศจำนวน สามร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านไร่ พื้นที่ของเอกชนทั้งบุคคลธรรมดา และนิติบุคคล นั้นกลับคิดเป็นแค่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ทั้งประเทศ และ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่กรรมสิทธิ์นั้นกลับถูกทิ้งร้างโดยไม่ได้ใช้ประโยชน์ ส่วนพื้นที่เกินครึ่งหรือกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดนั้นเป็นของรัฐ ซึ่งรวมถึงพื้นที่ที่เป็นผืนป่า และทะเลเข้าไว้ด้วยกัน แต่ข้อเท็จจริงของปัญหาคือ มีประชากรส่วนหนึ่งที่ไม่มีกรรมสิทธิ์ถือครองที่ดิน ทั้งที่อยู่อาศัย และที่ทำกินอยู่ในพื้นที่ของประเทศ เนื่องจากในบางครั้งรัฐบังคับใช้กฎหมายอย่างไม่เป็นธรรมรวมไปถึงการฉ้อโกงโดยเจ้าหน้าที่รัฐ และนายทุน จึงทำให้เกิดการละเมิดสิทธิชุมชน ด้วยเหตุนี้จึงทำให้เกิดข้อพิพาทระหว่างรัฐกับชุมชน และเอกชนกับชุมชน เป็นจำนวนรวมกว่า หนึ่งจุดห้า ล้านครัวเรือนจาก ยี่สิบจุดสาม ล้านครัวเรือนหรือกว่า สี่ ล้านคนจากทั้งหมด หกสิบเจ็ด ล้านคนที่กำลังจะเสียที่ทำกินและที่อยู่อาศัย ถ้าใน สี่ ล้านคนที่ประสบปัญหาไม่มีที่อยู่ เราต้องมีพื้นที่ที่ใหญ่กว่าสนามหลวงถึง หกสิบเจ็ด เท่าเพื่อให้พวกเขาได้มีพื้นที่นอน เราจะรอให้มันเกิดขึ้นกับตัวเองครอบครัว และชุมชน หรือเริ่มทำความเข้าใจ และเรียนรู้เรื่อง สิทธิชุมชน เกมสิทธิ์เกมชุมชน
ครับก็สิทธิชุมชนนะฮะก็เปรียบเสมือนเครื่องมือนะครับที่คอยช่วยให้เราป้องกันผลประโยชน์ในพื้นที่ของเรานะครับ ซึ่ง สิทธิชุมชนเนี่ยนะฮะคืออำนาจในการต่อรองระหว่างชุมชนกับรัฐหรือกับ เอกชนกับชุมชนของเรานะครับ ซึ่งกรณีต่อไปนี้เนี่ยฮะจะเป็นกรณีตัวอย่างที่ ชุมชนดังกล่าวได้ใช้สิทธิชุมชน ให้เกิดผล แต่อาจจะยังไม่สำเร็จนะฮะแต่เกิดผลนะครับ ในกรณีนี้นะครับคือกรณีของป่าชุมชนนะครับบ้านเขาน้อยนะครับที่จังหวัดราชบุรีนะครับก็คือว่า รัฐบาลเนี่ยเจรจากับชุมชนว่าจะมอบพื้นที่ดังกล่าวให้ชุมชนเนี่ยดูแลกันเองแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับชุมชนตัวเองก็ต้องจัดคณะกรรมการในการดูแล ป่าตรงนั้นขึ้นมาเพื่อที่ว่า ให้ ชุมชนเนี่ยนะฮะดูแลป่าและใช้ทรัพยากรจากป่าครับ ส่วนในกรณีถัดไปครับ เป็นกรณีของการเวนคืนที่ดินนะครับบริเวณแยกไฟฉายนะครับที่เขตบางขุนศรีนะครับ ซึ่งก็คือว่าแรกเริ่มเนี่ยนะฮะรัฐบาลก็ต้องการที่จะสร้างถนนผ่านบริเวณนั้นซึ่งชุมชนก็ลงประชามติกันแล้วก็ยินยอมนะฮะแต่เมื่อสร้างไปสร้างมาแล้วเนี่ยครับมันเกิดกรณีที่ว่า มัน ผิดกับข้อตกลงที่ตกลงกันไว้ตั้งแต่แรกก็คือมันจะต้องมีการขยายถนนเพิ่มขึ้นซึ่งสุดท้ายก็ต้องเวนคืนที่บริเวณดังกล่าวนะฮะซึ่งผลกระทบก็จะตกไปอยู่กับชุมชนที่อยู่บริเวณนั้น สิ่งที่ตามมาก็คืออย่างนี้ครับ ชุมชนในบริเวณดังกล่าวเนี่ยครับก็รวมตัวกันนะฮะแล้วก็ เรียกร้องสิทธิ์ ในการที่จะไม่ให้โครงการนี้ดำเนินต่อไปได้ซึ่งตอนนี้ครับโครงการดังกล่าวก็ถูกพักไปแล้วก็คือยังไม่มีการสร้างเพิ่มต่อในบริเวณดังกล่าวครับ ซึ่ง สิ่งที่เกิดขึ้นมาเนี่ยครับเราสังเกตว่าการใช้สิทธิ์ ของชุมชนเนี่ยครับ ต้อง ใช้ปริมาณของจำนวนคนในชุมชน เราก็เลยคิดว่าการแสดงออกของผลงานเนี่ยครับต้องเป็นเกมกระดานเพราะว่า เกมกระดานเนี่ยครับต้องมีผู้เล่นหลายคนเพื่อที่จะรวมตัวกันและใช้อำนาจหรือให้เกิดสิทธิ์ในการต่อรองครับ ครับต่อไปนะครับก็จะเป็นรูปแบบของเกมกระดานนะครับก็คือว่าลักษณะจะคล้ายๆกับเกมเศรษฐีนะครับมีการใช้ลูกเต๋าในการเดินเอ้ยมีการใช้ลูกเต๋านะครับในการทอยครับแล้วก็มีตัวเดินในการเดินและมีบ้านครับ ซึ่งวิธีการเล่นนะครับก็จะคล้ายๆกับเกมเศรษฐีเลยครับ มีการซื้อที่ มีการเดินไปตกต้องชำระภาษีมีการเปิดการ์ดขึ้นมาเพื่อที่ จะดูว่าเกิดอะไรขึ้นกับเราเราจะถูกรัฐเวนคืนเมื่อไหร่เกิดอะไรขึ้นบ้างแล้วเราจะสามารถแก้ไขได้ไหมในกรณีที่ถูกรัฐสั่งเวนคืนที่ ครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีเล่น อันนี้ก็จะเป็น ตัวอย่าง install นะครับของงานนะครับก็จะมีวิดีโอที่ฉายให้ดูเมื่อกี้นะฮะแล้วก็จะมีตัวบอร์ดเกมครับ ครับ ก็ เกมสิทธิ์เกมชุมชนเนี่ยครับเป็นการสะท้อนปัญหานะครับ ที่เกิดขึ้นในสังคมนะครับแต่สุดท้ายแล้วนะครับก็ อยากจะบอกว่าเราไม่มีทางรู้ครับว่าเมื่อไหร่ความเป็นธรรมจะเกิดขึ้นกับเราครับ กับครอบครัวของเราและชุมชนของเราครับขอบคุณครับเกมสิทธิ์เกมชุมชนครับ
ก็ผ่านไปนะครับสำหรับคณะแรกที่ทำในประเด็นของที่ดินฮะมีความน่าสนใจนะแล้วก็ ตอนนี้ก็ เกมเศรษฐีออนไลน์กำลัง เป็นเรื่องฮอตมากนะฮะก็ เด็กๆก็เอามา ใช้ในการที่จะสื่อสารนะครับ ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับไป สู่สถาบันต่อ